สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหมอชาติหมอหัวใจ วันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับคุณหมอท่านหนึ่งที่หน้ามืด หมดสติ อาการรุนแรง แต่ทันทีที่หัวถึงพื้นกลับฟื้นคืนขึ้นมาแล้วหาสาเหตุอะไรไม่พบเลย วัตถุประสงค์ของคลิปนี้ก็เพื่อให้เพื่อนๆเห็นถึงสาเหตุของการเป็นลม ก็เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นจะได้ไม่เป็นลม อันนี้เป็นประวัติของผมเอง คุณหมอท่านนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นคนแข็งแรง ชอบท่องเที่ยว ชอบถ่ายรูป จบมาจากประเทศอังกฤษ คนที่จบมาจากประเทศอังกฤษเนี่ยมีลักษณะอันหนึ่งก็คือว่าแต่งตัวเรียบร้อยครับ กระดุมเนี่ยจะต้องกัดมาถึงตรงกระดุมเม็ดสุดท้าย ผูกเนคไท ผูกหูกระต่าย เรียบร้อยเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องกล่าวเพราะว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ทำให้คุณหมอท่านนี้เป็นลม ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเป็นเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ขณะเดินทางกลับมายังประเทศไทย นั่งอยู่ในเคบิ้นเครื่องบินกำลังจะกลับประเทศไทย ครั้งที่สองเนี่ยขณะอยู่ในโรงภาพยนตร์กำลังชมภาพยนตร์อยู่ดีๆ ก็เป็นลมหมดสติ ครั้งที่สามเนี่ยหลังทานอาหารกลางวัน นั่งอยู่ที่โซฟา กำลังดูมือถืออยู่ ก็อยู่ๆเป็นลมหมดสติ ลงไปกองอยู่กับพื้น ทีมกู้ชีพมาถึงแล้ว แต่คลำชีพจรได้ วัดความดันได้ แล้วก็ค่อยๆกลับคืนสติสัมปชัญญะ ก่อนจะรู้ว่าคนเราเป็นลมได้ยังไง ก็ต้องรู้ว่าร่างกายทำงานยังไง หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ร่างกายทำงานแบบนี้ครับ หัวใจกับสมองเนี่ยคุยกันตลอดเวลา เมื่อเรานอน หัวใจหลอดเลือดทำงานง่าย เมื่อลุกขึ้นมานั่งลุกขึ้นมายืนเนี่ยก็มีความเครียดต่อระบบ เพราะว่าเลือดเนี่ยจะไปกองอยู่ที่ขาครึ่งลิตร ความดันที่มาเลี้ยงสมองก็น้อยลง ร่างกายเนี่ยส่งสัญญาณผ่านทางเซ็นเซอร์ที่บริเวณคอตรงนี้ ไปยังสมอง สมองก็จะส่งสัญญาณมาทางเส้นประสาท มายังหัวใจ และมายังหลอดเลือด ให้หัวใจเต้นแรงขึ้น หลอดเลือดบีบมากขึ้น เพื่อเพิ่มความดันให้ไปเลี้ยงสมองขณะยืนได้ เมื่อเด็กนักเรียนต้องยืนตากแดดอยู่นานๆ เสียทั้งเหงื่อ คำเสียเหงื่อเนี่ยคือว่าน้ำในร่างกายน้อยลง เลือดน้อยลง ความดันจะต่ำลง หิวน้ำ เป็นความเครียดต่อระบบ การวัดสัญญาณในเส้นประสาทเนี่ยตอนที่กำลังนอนอยู่นะครับ สัญญาณจะมาน้อยๆ แต่เมื่อต้องยืนและมีความเครียดนานๆ สัญญาณนี้จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ตามความเครียดต่อระบบ ถ้าต้องยืนอยู่นานๆ ความเครียดต่อระบบตรงนี้เนี่ยร่างกายอาจจะรับไม่ไว้ไม่ไหว สัญญาณเนี่ยทันช้าลงทันทีนะครับ หัวใจเต้นช้าลง หลอดเลือดคลายตัว ความดันจะตกต่ำลง เด็กนักเรียนจะหน้ามืด ล้มนอนลง ถ้าเพื่อนๆเห็นคนเป็นลมหมดสติ ล้มลงกองอยู่กับพื้น อย่าจับเขาขึ้นมานั่งนะครับ ท่านทำอันตรายกับเขา ปล่อยให้เขานอน แล้วก็ถ่ายเทอากาศให้เขาจะดีกว่า อันนี้เป็นสาเหตุของการเป็นลม ดูแล้วเยอะ เข้าใจยาก แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ยากเลย จะเห็นไหมครับว่าตรงนี้สาเหตุที่ทำให้คนหน้ามืดเป็นลมเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ประชาชนเพื่อนๆสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย สาเหตุที่ยากๆมีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม้หมอก็ไม่รู้สาเหตุ อันนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ของหมอไป แต่ผมจะมาโฟกัสทำความเข้าใจกับตรงนี้ให้มากขึ้น ผู้ที่เป็นลมผ่านทางระบบประสาท แบ่งเป็นสามแบบ แบบแรกเนี่ยแบบเป็นลมธรรมดา ผมยกตัวอย่างเมื่อตะกี้นี้ให้เห็นแล้ว เมื่อต้องยืนแรกๆ จะยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เมื่อต้องยืนนานๆ แดดร้อน เสียเหงื่อมาก จะเป็นลมได้ เรียกว่ามีความเครียดต่อระบบ แล้วจะเป็นลม เมื่อทนความเครียดต่อระบบไม่ได้ก็จะเป็นลม สาเหตุที่สองเนี่ยคือพวก carotid sinus hypersensitivity สาเหตุนี้จำตรงนี้ได้ไหมครับว่าเป็นตัวเซนเซอร์บอกร่างกายว่าความดันสูงไปหรือว่าต่ำไป บางคนเนี่ยตรงนี้ไวเกิน เพียงแค่ใส่เสื้อรัดๆ เอี้ยวคอ ถูกนวดมากเกินไป ร่างกายจะนึกว่าความดันในร่างกายสูงเกินไป ก็จะไปบอกร่างกายให้ชีพจรช้าลง หลอดเลือดคลายตัว เมื่อนั้นแหละ คนก็เป็นลม สาเหตุที่สาม เป็นลมจากสถานการณ์ เช่น ขณะกำลังปัสสาวะหรือปัสสาวะเสร็จ ขณะอุจจาระหรืออุจจาระเสร็จ อาเจียนมากๆ ไอมากๆ หรือขณะเจาะเลือด สาเหตุที่เป็นลมผ่านทางระบบประสาทเนี่ยเจอถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่สอง เจอถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เป็นลมเมื่อลุกขึ้นแล้วหน้ามืด แบ่งเป็นสองแบบคือเป็นจากยาหรือจากระบบประสาทเสื่อม จากยาก็พวกยาต่อมลูกหมาก ยาขับปัสสาวะ ยาความดัน ยาต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นพวก alpha blocker อัลฟาคือสัญญาณที่มาทำให้เส้นเลือดบีบตัว เมื่อไปบล็อกมันก็ทำให้มันบีบตัวได้น้อยลง มักจะเป็นเฉพาะยาเม็ดแรกที่ทานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาเม็ดแรกเนี่ยให้ทานตอนนอนแล้วก็หลับไปนะครับ จะไม่ค่อยมีอาการเกิดขึ้น วันถัดๆไปก็ไม่มีอาการแล้ว ยาความดันที่ทานมากเกินไป ลุกขึ้นก็เป็นลมได้ เป็นเบาหวานมานานๆ ก็ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติเสื่อมก็เป็นลมได้ เวลาลุกขึ้นยืน รูปนี้เป็นรูปเกี่ยวกับไฟฟ้าหัวใจเต้นไม่ถูกจังหวะ สาเหตุนี้เจอไม่บ่อย ขอพูดสั้นๆนะครับว่าแบ่งเป็นสองพวกคือพวกเต้นช้าไปกับพวกเต้นเร็วไป พวกเต้นช้าไปนี่เป็นอย่างนี้ครับ ตรงเนี้ยจุดกำเนิดไฟฟ้าของหัวใจเราเรียกว่า sinus node เวลาอายุถึง แปดสิบ ปีแล้ว จะป่วยเต้นเร็วไปบ้าง เต้นช้าไปบ้าง ตอนเต้นช้าไปนี่แหละทำให้เป็นลม อีก node หนึ่งคือ เอ วี node คือหัวใจเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ บนเต้น ล่างเต้น บนเต้น ล่างเต้น บนกับล่างเต้นพร้อมกันไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของ เอ วี node ที่จะชะลอให้หัวใจห้องข้างล่างเต้นช้ากว่าหัวใจห้องข้างบน ศูนย์จุดสอง วินาที ถ้ามันชะลอมากเกินไปก็ทำให้เกิดภาวะ heart block เป็นน้อยๆ เป็นปานกลางแล้วก็เป็นมาก คนไข้ก็เป็นลมได้ ส่วนพวกเต้นเร็วไปเนี่ย คืออย่างนี้ครับ ข้างบนเต้นล่างเต้นเนี่ย ถ้าเต้นเร็วเกิน มันก็จะไม่มีเวลารอให้เลือดลงมาข้างล่างได้ ก็เป็นลมได้เช่นกัน สาเหตุนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของหมอนะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของหมอเช่นกัน คือ โครงสร้างของหัวใจผิดปกติ เลือดลงมาแล้วออกไปไม่ได้ เพราะว่าลิ้นหัวใจตีบ ลิ้นหัวใจเนี่ยมีชื่อว่า เอออติก เมื่อตีบเรียกว่า aortic stenosis หัวใจเป็นรูปกรวยครับ เมื่อกล้ามเนื้อหัวใจหนาแต่กำเนิด เลือดลงมาแต่ออกไปไม่ได้ คนไข้ก็เป็นลมได้ ความดันในปอดสูงก็ทำให้เป็นลมได้เช่นกัน เรามาดูคนไข้คนนี้ดีกว่า หน้ามืด เป็นลม หมดสติ เป็นจากอะไร ทั้งสามครั้งเนี่ยเป็นในท่านั่ง ไม่มีความเครียดต่อระบบ ไม่ได้ยืน ไม่ได้ร้อน ไม่ได้อบอ้าว ไม่ได้แออัด กำลังอยู่ในท่าสบายๆ ทั้งสามครั้งเลย ไม่ได้มีสถานการณ์ ไม่ได้ปัสสาวะ ไม่ได้อุจจาระ ไม่ได้อาเจียน ไม่ได้ไอ ไม่ได้เป็นขณะยืน ผมได้มีโอกาสดูแลคุณหมอท่านนี้ ได้แอดมิดไปอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ได้ต่อกราฟหัวใจเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติไหม ตลอดทั้งคืนปกติเลยนะครับ ไม่เต้นเร็วไป ไม่เต้นช้าไป เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ในหมวดนี้ ตรวจอัลตราซาวด์หัวใจของคุณหมอท่านนี้ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ทุกอย่างปกติหมด ก็มาคิดถึงสาเหตุที่เจอบ่อย วัดความดันในสองท่า คือท่านั่งกับท่ายืน ก็ต่างกันไม่เกินสิบ ก็ไม่ใช่เป็นลมจากสาเหตุของ orthostasis คือหน้ามืดเมื่อลุกขึ้นยืน ซักยาไม่ได้ทานยาอะไรเลย เป็นคนแข็งแรง เบาหวานก็ไม่ได้เป็น ก็มาถึงสาเหตุอันนี้ ไม่ได้เป็นลมธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเป็นในท่านั่ง ไม่มีความเครียดต่อระบบกำลังสบายๆ ไม่มีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้น ก็มาสงสัย Carotid Sinus Hypersensitivity สาเหตุนี้เนี่ยเจอไม่บ่อยนะครับ เป็นภาวะที่ตรงเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยไวเกิน ใส่เสื้อรัดๆ นั่งห่อคอ เอียงตัว เอียงตัว มันไวเกิน บอกร่างกายว่าความดันสูงเกินไป ส่งสัญญาณไปให้ร่างกายลดชีพจรลง ลดความดันลง คนไข้ก็เป็นลม พิสูจน์ได้ด้วยการลองนวดตรงบริเวณตรงนี้ หมอที่มีประสบการณ์เท่านั้นจึงจะนวดได้ และต้องนวดเนี่ยในขณะที่ต่อกราฟหัวใจแบบนี้ อันเนี้ยภาพเนี้ยได้มาจาก Google นะครับ แต่ในคนไข้รายนี้เนี่ยหายไป หนึ่งสกรีนหัวใจไม่เต้นเนี่ยหนึ่งสกรีนแบบนี้เลย คือประมาณ แปด วินาที คนไข้รายนี้ก็เป็นโรค Carotid Sinus Hypersensitivity นั่นเอง วิธีการป้องกันต้องใส่เสื้อผ้าหลวมๆ ไม่ใส่เสื้อเชิ้ต ไม่ใส่เนคไท ไม่เอี้ยวคอ ท่านชอบผจญภัย เกรงว่าเวลาเที่ยวปีนเขาอะไรต่างๆแล้วเนี่ยจะเป็นลมจึงเลือกที่จะใส่เพซเมเกอร์ ถ้าเผลอไปเอี้ยวตัวก็หัวใจเต้นช้าลงเครื่องก็จะทำงานทันที เรามาพูดถึงเรื่องการป้องกันนะครับ การป้องกันเนี่ยเรามาเน้นตรงนี้เลยนะครับ ถ้าต้องทานยาเช็คยาเลยครับว่าทำให้เกิด orthostatic หรือเปล่า พิมพ์ชื่อยาใน ใน Google พิมพ์ orthostatic เข้าไป มันก็จะออกมาครับว่าทำให้เกิด orthostatic หรือไม่ ถ้าเป็นเบาหวานคุมเบาหวานให้ดีๆ หลีกเลี่ยงภาวะเครียดต่อระบบ หลีกเลี่ยงสถานการณ์ ไม่กั้นปัสสาวะนานๆ ไม่ท้องผูก ถ้าอาเจียนเล็กน้อยก็รีบรักษา ไอเจอหมอ ทานยา ถ้าเจาะเลือดบอกกับญาติบอกกับคนเจาะนะครับว่ากลัว เขาจะพยายามป้องกันไม่ให้เป็นลมครับ ส่วนโรคนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอเถอะครับ นานๆเจอที สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย สวัสดีครับ